แล้วมันสบายตานะครับแถมยังมีประกันนะครับที่ชื่อว่า BVAC Warranty
วันนี้กินข้าวจ้า
นะเปลี่ยนเลนส์ได้ฟรีใน 1 ปีนะครับคุณผู้ชมครับเปลี่ยนเลนส์ได้ฟรีใน
วันนี้วันอาทิตย์กินข้าวกันจ้า
1 ปียืนยันและย้ำนะฮะใครที่มีปัญหาเหมือนผมเนี่ยแนะนำนะครับหอแว่น
ช้อนอะไร
ช้อน
Better Vision
ช้อน
ส้อมอ่ะ
ทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะครับ
กลาง
เดี๋ยวผมไปลองเลยผมมาใส่แว่นแล้วมึนผมถึงคาดหัวไว้
ไม่เป็นไรกินอย่างนี้ก็ได้ช้อน
ไปเลยไปเลยนี่นะครับแล้วก็แน่นอนครับวันนี้
อะไรเนี่ย
ทุกรอยปวดมีเรื่องราว
จับชาย แกงจับฉ่ายต้มจับฉ่าย
ผมชอบ
นะ
สโลแกนนี้นะ
กินข้าวด้วยกันนะคะ
ชอบไหม ทุกรอยปวดมีเรื่องราว
ต้มจับฉ่ายต้มเละๆไงอร่อย
นี่ นีโอบันนีโอบันเจลนี่แปะเข้าไปปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนี่นะแปะนี่นะดีมากเดี๋ยวเองเอาไปใช้เลยนะรอยปวดน่าจะเยอะ
อืม อร่อยทุกคน
นะเดี๋ยวให้ไปนะนี่นะนีโอบันนะครับแล้วก็แน่นอนครับวันนี้ถ้าอึดอัดมากก็อยากจะระบายให้มากที่สุดก็นี่แหละครับยาระบายกับเซน่า
รอยช้ำ
7.5 ตราธงทองนะครับของจริงกล่องสีเขียวอ่อนนะครับหาซื้อได้เลยเซเว่นอีเลฟเว่นนะครับนี่นะครับมอบให้นะมะขามแขก ขี้ดีมากอันเนี้ย บอกเลยแล้วก็วิซีของน้องฉัดนะครับเช่นเคยนะครับนี่นะฮะมีโปรติว่าแบ็กซีดนะครับหาซื้อได้ร้านขายยาทั่วไปนะครับมีเลอแปงนะเดี๋ยวขับรถนั่งกลับกันไปก็กินเลอแปงนะครับแล้วก็กำกิ๊กเพียง
อืม
อร่อยเวอร์ค่ะ
นี่นะฮะกำกิ๊กเพียงให้อาจารย์ด้วยน้ำเค้กอาจารย์เห็นจามเห็นไอนะมอบให้นะครับ
ครับเปรี้ยวหวาน
โอเคเรื่องประมาณนี้ครับคุณผู้ชมครับก็
อร่อย
อันนี้ต้องฝากทางฝั่งของข้าราชการที่อยู่ในเรียกว่าเป็นส่วนปกครองด้วยนะอันนี้ต้องระวังนิดนึงเพราะว่าโอ้โหมันอันตรายมากเพราะว่า เรื่องที่มันเกิดขึ้นน่ะเกิดขึ้นจากผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งสุดท้ายมันอาจจะทำให้ตำแหน่งของท่านเองเนี่ยสั่นคลอนได้การก้าวหน้าไปในอนาคตที่มันจะแข็งแกร่งเนี่ยมันจบเลย นะครับอันนี้ฝากถึงเรื่องจริงเพราะปัจจุบันเนี่ยมันไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว
อืม
ตกใจคิดว่าตาจี
ปัจจุบันบอกเลยนะฮะ ไม่ได้มีใครกลัวใครแล้วนะ
อะไรอ่ะ
ไม่ได้มีใครใหญ่กว่าใครนะฮะ
ภาษาในการไม่ถึง
สุดท้ายแล้วประชาชนใหญ่ที่สุดและเดี๋ยวนี้สังคมเป็นสื่อเองด้วยเขาสามารถใช้กล้องวงจรปิดใช้กล้องมือถือถ่ายแล้วร้องเรียนมาที่สื่อโดยตรงได้
มันตาสับปะรดแล้ววันนี้
ใช่ไหมฮะ
มันเห็นกันทั่วหมดแล้ว
เพราะฉะนั้นโอ้โหอย่าคิดว่าท่านใหญ่เกินกว่าใครมันบางทีมันไม่ได้แล้ว
ครับ
นะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากนะครับให้ความรู้ข้อกฎหมาย
ครับ โอเคยินดีครับ
ขอบคุณน้องนะครับสองคนขอบคุณทนายไพศาลขอบคุณนะฮะแล้วก็เรื่องนี้ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ยุตินะครับต้องการทนายก็เดี๋ยวทนายไพศาล
อืมทอดไก่
อืม
ต้ม
ดูแลให้
จะไปดูแลให้
จับฉ่าย
ครับเปรี้ยวหวาน
ผัดเปรี้ยวหวาน
ไม่เป็นไรประหลัด
นะครับ ทิ้งเคสหรือเปล่า
อร่อยมาก
ส่วนมากทิ้ง <laughs> ไม่ที่พี่พูดเมื่อกี้ผมชอบผมขอตอนท้ายที่บอกว่าเดี๋ยวนี้ประชาชนเป็นสื่อนะ
อร่อยมากทุกคน
ใช่
เขายิ่งมีชื่อเสียงระวังเมื่อเช้าผมโดนมอเตอร์ไซค์ชนลงไปยังไม่ทันอะไรแล้วทนายไพศาลอ่ะเดี๋ยวมึงโดนแม่งชนผมด้วย
อืม
เออ
<laughs> ทุกวันนี้ออกตัวไม่ต้องมีกล้อง
ไม่เพราะฉะนั้นคือคุณดูแลนี้นะ
ดูแลเดี๋ยวลงไปข้างล่างไม่เป็นไร
ไม่ทิ้งเคสนะ
ทิ้งตั้งแต่วันนี้เซ็นปุ๊บทิ้งเลย <laughs> ทิ้งหรอก
อย่าพูดเล่นอย่างเงี้ยแล้วพอมีเรื่องนะเขาด่าเอานะ
น้องทนายมีเยอะก็ตามคดีให้อยู่ถ้าไก่เกลี่ยคุยกันได้ก็คุยแต่กฎหมายก็ว่าไป
ต้มแบบเปื่อยเลย
อืม
ตามนั้น
โอเคสบายใจนะ โอเคนะครับขอบคุณทุกท่านนะขอบคุณผู้ชมนะครับ
อร่อย ต้มจับฉ่าย เห็ดอะไร อันนี้เห็ดอะไรทุกคน
เห็ดหลินจือ
แบบ ต้มแบบเปื่อยๆอร่อยมาก ไม่ค่อยมีอะไรกิน กับข้าวไม่มีอะไรกินเลย แซ่บมากทุกคน ต้มแบบอร่อยอ่ะ อร่อย แซ่บมาก ตื่นเช้าขึ้นมาวันนี้วันอาทิตย์เนาะ ไม่ได้ไปทำงาน
ไม่ไปทำงานเลย
เราก็ไปทำงานบ้านกัน เดี๋ยวกินข้าวเสร็จก็จะไปซักผ้านะทุกคน ไม่ใช่ กินข้าวเสร็จเราก็ไปใช้ให้ผัวซักผ้า แซ่บทุกคน อร่อยมาก
ครับ ครับผม ผมชื่อสจวต ผมมาจากประเทศออสเตรเลียนะครับ เกือบอายุ 27 นะครับ อาทิตย์หน้าประมาณ
ร้อนอ่ะ
6 วัน เป็นวันเกิดของผมนะครับ ใช่
ตอนนี้อายุ 26 กำลัง
อากาศร้อนมาก
ใช่ ใช่ ตอนนี้ 26 มาเที่ยวไทยทุกปีนะครับ
ทุกปีเลย
เวลาที่เราไม่มีกับข้าวอ่ะ
เมื่อก่อน
กินน้ำปลาก็ยังอร่อย
ต่างประเทศ แต่ว่า
แต่วันนี้เรามีกับข้าว
ตอนนี้ไม่อยากไปไหนเลย
กระดูกไก่ค่ะ ชอบกินแบบ
กระดูก
โครงไก่สับๆ ใช่ไหม แล้วก็มาหมักน้ำปลา หมักน้ำปลาให้เค็มๆ แล้วก็กินอร่อย จะอร่อยมาก ตูดเอาไหม ชอบกินตูด อร่อยทุกคน เมื่อกี้ตักข้าวเต็มนี่เลยนะแต่ว่ากินหมดละ คือกินหมดอ่ะวันนี้ แก้ว แก้วใส่
มา
คือวันนี้กินหมด เปื่อยขนาดว่า เนื้อออกจากกระดูกแล้วอะหรือว่าใครกินแล้วเข้ามาใส่นะ อร่อยทุกคน อร่อยมาก วันหยุดไม่ได้ไปไหนไม่มีตังค์
ไม่เคยไปไหน
นั่งกินกระดูกไก่ อร่อย แซ่บ โครงไก่หมักน้ำปลา หมักเค็มๆเลยอร่อย
มึงควรใช้ชีวิตคุ้มนะคุ้มค่ากูไม่เน้นสมหวังหรอกกูเน้นสมมุติมึงจำไว้นะพรุ่งนี้ไม่มีคำว่าสายถ้าทุกอย่างแม่งชิบหายแต่วันนี้
กินกับต้มฉับฉ่ายร้อนๆ
มึงควรใช้ชีวิตคุ้มนะคุ้มค่า
ตักข้าวมาถ้วยหนึ่งใหญ่ๆหมดแล้ว
กูไม่เน้นสมหวังหรอกกูเน้นสมมุติมึงจำไว้นะพรุ่งนี้ไม่มีคำว่าสายถ้าทุกอย่างแม่งชิบหายแต่
แบบต้มให้เปื่อยๆเลยทุกคนให้ผักมันเปื่อยนะ จะอร่อย
มึงควรใช้ชีวิตคุ้มนะคุ้มค่าอะ
ไม่ต้องขับให้เหนื่อยเหมือนใครเขา จงขับ
วันอาทิตย์ก็หยุด แต่ว่าเรา ต้องทำงานบ้าน หลายๆคนซักผ้าตากแล้วเนาะเรายังไม่ได้ซัก คือถ้าทอดกรอบไปที่อร่อย โครงไก่ทอดกรอบ เราชอบมาแบบ ทอดใช่ไหมแล้วก็นั่งกินเล่น คืออร่อยอ่ะ อร่อยมากทุกคน ดูเดี๋ยวถ้วยขนาดนี้เรากินหมดแล้ว แค่ดูไก่ก่อน อร่อย เราหมักไก่อร่อยทุกคน หมักไก่ใส่ซอส อร่อยมาก เราทำหมักไว้ตั้งแต่เมื่อคืน อร่อย ชอบกิน ทอดให้มันกรอบๆฮะ โครงไก่โครง20 บาท กินได้ ประหยัด
เกิบไม่ใช้เกิบ
เอาพอละ
มันเลยทาซื้อไม่ในคู่เท่าไหร่ เออนั่นแหละมันจะไปซื้อไม่คู่เท่าไหร่มีขายบ่
อิ่มมากทุกคน
มีปะ ขายมีขายปะ คู่เท่าไหร่เขาซื้อ อ่ะลูกไงไปซื้อไป ไปซื้อไม่
อิ่มค่ะ
จะซื้อยัง จะซื้อยัง ซื้อยัง ลูกไงแสนหนึ่ง เอาเงินนี่ไปซื้อเกิบใหม่เด้อ
อ้าวล้างน้ำ ล้างมือเลยนะ
อิ่มแล้ว
เอากระดูกมาใส่มาด้วยกันเนี่ย เอาน้ำให้ด้วย
เกิบไม่ใช้เกิบ
น้ำหมดแล้ว
มันเลยทาซื้อไม่ในคู่เท่าไหร่ เออนั่นแหละมันจะไปซื้อไม่คู่เท่าไหร่มีขายบ่อยู่หั่น
ปิดกล้องให้หน่อย
มีขายบ่อยู่หั่น
ถ้ารถโทรมา รถ
มีบ่อยู่หั่นค่ะ มีขายบ่
ว่า เอา โล 10 บาท หอยอะไรวะ